ตกลงในเพื่อไทยกลับทวงแชมป์ได้ไหมอนาคต
เออให้ผ่านปีหน้าก่อนนะครับ เราดูปีหน้าก่อนแล้วเรามาคุยกันว่า <laughs> เพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลในปีหกแปดไหม
เอาหน่าผมคาดคั้นมาจากพี่บุญส่ง พลิกแชมป์ได้ไหมเพื่อไทยหรือว่าก้าวไกลยังเป็นแชมป์อยู่
ก้าวไกลไม่น่าจะเป็นแชมป์ต่อไปแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติถ้าถ้ามีเวลาการเลือกตั้งสมัยหน้าอีกสักสองปีอย่างเงี้ย
ไม่น่านะอ่า อืมอืม
คือถ้าผมดูจากวันนี้แค่สามเดือนนะระดับการวิพากษ์วิจารณ์หรือการขุดคุยหรือสิ่งที่ก้าวไกลทำเนี่ย ข้ออ่อนเขาเยอะมากนะฮะ
อืม
แล้วเราถ้าเราย้อนกลับไปว่าทำไมคนสิบสี่ล้านคนถึงเลือกก้าวไกลเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะมากเลยนะ ลูกปู่ย่าตายายที่โดนลูกหลานจากกรุงเทพโทรไปบังคับให้เลือกหรือว่าเลือกเพราะเชื่อเรื่อง
อืมอืมอืม
สามพัน บาทเลือกเพราะเชื่อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันผิดหวังกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าระดับการ
อืม ครับ
ที่ก้าวไกลยังเป็นคนอย่างนี้นะเขายังทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ยังสุดโต่งไปเรื่อยๆแล้วก็ระดับการขุดคุยการต่อต้านยังรักษาการต่อเนื่องแบบนี้นะเพราะว่าก้าวไกลไม่ได้สิบสี่ล้านเสียงเนี่ย
อืม
ผมว่าเขาจะทรุดลงมากทีเดียว
จะทรุดลงนะอืม
เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยมีข้ออ่อนเยอะเขาจะพังยิ่งเวลามากเท่าไหร่เขายิ่งพังมากเท่านั้นนั่นเป็นประเด็นหนึ่ง
อืมอืม
ส่วนเพื่อไทยเนี่ยผมก็ดูว่าเพื่อไทยก็จะโดนหนัก เพราะเพื่อไทยจากที่ ที่เขาใช้คำกันว่าตบัดสัตว์อะไรตั้งแต่ต้นนะฮะไอ้นี่จะย้อนกลับมาเมื่อถึงวันเลือกตั้ง
อืม
แล้วไม่เพียงแต่นั้นสิ่งที่พอตัวเองเป็นรัฐบาลเนี่ยนะตัวเองก็จะทำเรื่องที่มันจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เยอะมากทีเดียวและยิ่งถ้าตัวเองมีพื้นฐานที่เกี่ยวเรื่องผลประโยชน์มาเป็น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 ตัวแทรกหรือเป็นตัวกำหนดด้วยนะเพื่อไทยก็จะหนักตอนนี้พรรคอื่นล่ะ ประชาธิปัตย์ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะว่ามันเป็นพรรคที่สิ้นอุดมการณ์ไปแล้วนะจบไปแล้วหรือพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก็ไม่ใช่ผู้นำของฝ่ายอนุรักษ์นิยมแต่เป็นพร้อมพรรคที่พร้อมจะ
อืม อืม
จะจับมือกับใครก็ได้อะ คุณกระโดดไปจับมือกับเพื่อไทยเนี่ยถ้าคุณเป็นศัตรูกันคุณตรงกันข้ามกันแล้วคุณจะเป็นอะไรอ่ะคุณพร้อมเพราะนั้นมันไม่มีอะไรเหลือเลย
ตกลงทรุดลงทุกพรรคเลยนะเนี่ย
สุดลงทุกพรรคฮะผมว่าแหลกละเอียดอะ
อ้าว แต่ว่าภายใต้ชุดนี้นี่ เพื่อไทยน่าจะได้ดีกว่าก้าวไกลประมาณนั้น
ผมว่าพังทั้งสองพรรคนะ <laughs> ผม
<laughs>
ผมมองไม่เห็นว่าแต่ว่าแน่นอนถ้ามันไม่มี
ถ้าเอาสองพรรคอ่ะเดี๋ยวผมต้องคั้นให้ได้เพื่อไทยน่าจะชนะก้าวไกลสมัยหน้าใช่ไหมอาจารย์ว่า
มีโอกาส
มีโอกาส
มีโอกาสเพราะเขาเป็นรัฐบาล
อ๋อ
อย่าลืมนะฮะคนที่เป็นรัฐบาลก็จะได้เปรียบประเด็นที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยมีงบประมาณใช้
อ๋อ อืม
ถ้าอยู่สี่ปีก็สิบสี่ สิบห้าล้านล้านนะนะอันที่สองเนี่ยนะฮะความเป็นรัฐบาลเนี่ยเขามีสื่อ คือจามออกมาก็เป็นข่าวอ่ะ
อืม
สื่อของตัวเองและสื่อตรงกลางตรงออกใช่ไหมอันที่สามก็มีคนที่พร้อมจะทำงานให้เขาเนี่ยสามสี่ล้านคนนะ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีโอกาสมากกว่า